ทางคณะผู้บริหารของ Workpoint นะฮะวันนี้ก็เดินทางไปที่จังหวัดเชียงราย
ครับ เออ
นำเงินที่ได้รับการบริจาคผ่านหน้าจอช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม นะฮะไปมอบให้กับโรงพยาบาลสองแห่งก็คือโรงพยาบาลแม่สายแล้วก็โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เพราะว่าการฟื้นฟูนะฮะเรื่องความเสียหายจากน้ำท่วมเนี่ย
อืม
ฟื้นฟูสิ่งของฟื้นฟูทรัพย์สินฟื้นฟูบ้านเรือนแล้วก็เรื่องของชีวิตคนด้วยนะฮะ
ครับ
โรงพยาบาลก็เป็นอีกแห่งที่สำคัญนะครับโดยดร.วิชนีศรีสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนพร้อมด้วยนะพี่ติ่งฮะสมภพรัตนวลีผู้อำนวยการฝ่ายข่าว Workpoint และนางสาวอมรพรสังทอง ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรเดินทางลงพื้นที่ไปจังหวัดเชียงรายนำเงินบริจาคมอบให้กับสองโรงพยาบาล โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์สามล้านบาทและโรงพยาบาลแม่สายสามล้านบาทเมื่อมอบเงินเสร็จแล้วก็ได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายในจุดพื้นที่ชุมชนถ้ำผาจมอำเภอแม่สายโดยได้รับความอนุเคราะห์นะฮะ จากทางพันเอกอัศพงษ์นิลพันธ์เสนาธิการมทบสามสิบเจ็ดมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดค่ายเมงรายมหาราชนะครับพาลงพื้นที่ โดยเช้าวันนี้ครับดร.วิชนี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนนะ พร้อมกับทีมผู้บริหารเดินทางไปมอบเงินบริจาคที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์พร้อมทั้งให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละทำหน้าที่นะในช่วงเหตุการณ์อุทกภัยซึ่งทาง Workpoint ก็ขอเป็นสะพานบุญส่งต่อเงินบริจาคที่คนไทยทั่วทั้งประเทศร่วมกันบริจาค เพื่อให้เงินจำนวนนี้ได้ไปช่วยเหลือเกิดประโยชน์ให้กับผู้ประสบภัยโดยเร็วนะครับ ขณะที่ นายสมภพรัตนวลีพี่ติ่งฮะ
ครับ
ก็บอกว่านะครับข่าว Workpoint เราก็เน้นเรื่องในการช่วยคนไทยและไขความจริงอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยนี่นะครับซึ่งก็จะได้ให้ทางโรงพยาบาลนำเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันต่อไปนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ว่าโรงพยาบาลก็จะช่วยคนทั้งเชียงรายด้วยนะครับ ใจจากคนไทย
ทาง Workpoint ก็เป็นตัวแทนที่จะส่งมอบ เพื่อให้เงินจำนวนนี้มาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด แล้วก็เข้าถึงประชาชนได้เร็วที่สุดนะคะ รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรที่เสียสละในการทำงาน แล้วก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอให้นำเงินที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศเนี่ยนะคะ ส่งต่อแล้วก็ให้มีประโยชน์ให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
เป็นธารน้ำใจจากคนไทยทั้งประเทศนะครับที่ส่งมาในคนไทยช่วยคนไทยส่งใจช่วยเชียงรายนะฮะก็ Workpoint ก็เป็นสถานีที่นะฮะโดยเฉพาะสถานีข่าวเราก็เป็นสถานีที่ช่วยคนไทยและไขความจริง แล้วก็อยากจะลงพื้นที่จริงๆให้ถึงพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะฮะแล้วก็ ช่วยโรงพยาบาลเพราะว่าโรงพยาบาลก็จะช่วยคนทั้งเชียงรายด้วยนะครับ
ทาง
ขณะที่แพทย์หญิงอัชราละอองนวลพานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก็ขอบคุณน้ำใจคนไทยทุกคนนะครับรวมไปถึงช่อง Workpoint ที่ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญส่งต่อเงินให้กับโรงพยาบาลซึ่งเงินจำนวนนี้จะถูกนำไปช่วยคนเชียงรายแบ่งออกเป็นสามส่วนคือประชาชนในกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็ช่วยผู้ป่วยประจำที่ยาเนี่ยสูญหายไปกับน้ำนะครับ
ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็มีผู้มาลงทะเบียนกว่าสองร้อยรายแล้วนะครับ สุดท้ายคือช่วยบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมเช่นกัน เดี๋ยวลองฟังท่านผู้อำนวยการหน่อยครับ
ต้องขอขอบคุณทางคนไทยทั่วประเทศนะคะที่ร่วมกับบริจาค ช่วยเชียงรายในครั้งนี้นะคะรวมทั้ง Workpoint ด้วยนะคะที่เป็น ตัวกลางตัวกลางที่จะช่วยระดม เงินบริจาคเพื่อช่วยประชาชนชาวเชียงรายนะคะ ในส่วนที่โรงพยาบาลได้รับบริจาคเนี่ยก็ วางแผนกันไว้ว่าอาจจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะส่วนแรกก็คือช่วยประชาชนที่กลุ่มเปราะบางนะคะอีกส่วนหนึ่งก็จะช่วยประชาชนที่เขายาหายไปกับน้ำอะไรเงี้ยค่ะอีกส่วนหนึ่งค่ะส่วนสุดท้ายก็ ก็จะช่วยบุคลากรค่ะเพราะว่าเรามีผู้ประสบภัยที่เป็นบุคลากรนี่ถึงสี่ร้อยหนึ่งคนค่ะค่ะซึ่งความเสียหายก็มีตั้งแต่มากไปน้อยนะคะก็จะช่วยให้เขาได้ฟื้นฟูนะคะในช่วง ที่บ้าน เพื่อที่จะให้เขากลับมามีความกำลังใจในการกลับมาทำงานรับใช้ประชาชนเหมือนเดิมค่ะต้องกราบขอบพระคุณทาง Workpoint และประชาชนทุกคนอย่างสูงนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยนะครับนอกจากทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนะฮะก็เดินทางไปต่อที่โรงพยาบาลแม่สายในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ นายแพทย์ศิริศักดิ์นันทะผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกนะครับว่าเงินที่ได้รับวันนี้สามล้านบาททางโรงพยาบาลก็จะนำไปฟื้นฟูในส่วนของผู้รับบริการด้านการรักษาและการป้องกันโรคติดต่อส่วนที่สองจะนำมาช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมขณะนี้มีจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายส่วนที่สามนำไปจัดหาครุภัณฑ์ทางการแพทย์มาให้บริการกับคนไข้และประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะ
ก็ขอบคุณทางช่อง ยี่สิบสาม Workpoint นะครับ ก็ในนำทีมมาเป็นสื่อสะพานให้เราในโครงการ ไทยช่วยไทย ก็ส่งใจสู่ชาวเชียงรายนะครับ ก็นำทีมโดยท่านผู้บริหารทั้งสองนะครับ ดรวิชนีและก็พี่ติ่งของเรานะครับ ก็จะ ให้พยายามใช้เงินก้อนนี้ให้เป็นประโยชน์แก่ชาวแม่สายมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลแล้วก็การฟื้นฟู ซึ่งอาจจะฟื้นฟูเยียวยา ซึ่งอาจจะจำเป็นต้องใช้ ระยะเวลาสักระยะหนึ่งครับ
<laughs> นอกจากนำเงินไปช่วยเหลือ สอง โรงพยาบาลวันนี้นะครับ ทางคณะผู้บริหารก็เดินทางลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายบริเวณชุมชนถ้ำผาจมอำเภอแม่สายนะครับ ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยสอบถามในด้านเรื่องของความต้องการในการฟื้นฟูนะฮะกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน กลุ่มจิตอาสาที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอยู่ในพื้นที่นะครับ ทางบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคน ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็ว อันนี้คือ
พี่ติ่ง
ส่วนหนึ่ง อันนี้พี่ติ่งก็ไปดูสภาพความเสียหายนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เขากำลังฟื้นฟูทำความสะอาดนะฮะ นี่พี่ติ่งก็รายงานเลย รายงาน
เออ
ปิดบ้านเลยนะ
มาจากที่แม่สายนะฮะ
เขาบอกว่าตรงนี้เดือด
ครับ
คือนอกจากที่วันนี้ไปมอบให้สองที่ทั้งโรงพยาบาลแม่สายโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยที่ละสามล้านบาทรวมเป็นหกล้านเนี่ย
แต่ทั้งหมดของแม่สายเนี่ยวันนี้น้ำมัน มันลดแล้วนะ ตอนนี้
ครับ
เมื่อวานนี้ก็เดินสายไปมอบให้
ตอนนี้เขาก็
หลายหน่วยงาน
ห้าแห่งด้วยกัน
ห้าแห่งนะฮะ
ครับ มีร่วมกตัญญู
อ่า
มูลนิธิกระจกเงา
อ่า
สภากาชาดไทยและก็มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก
ครับ ครับ
นะครับ
อ่าก็อย่างร่วมกตัญญูเนี่ยเมื่อวานก็นำไปให้สามล้าน
ครับ
นะฮะมูลนิธิกระจกเงานี้เขาอยู่ในพื้นที่ตลอดเขาก็มีอาสาล้างบ้านมีการช่วยเหลือชาวบ้านตั้งแต่ช่วงน้ำท่วม
ครับ อ่า
อันนี้เมื่อวานก็ทางผู้บริหาร Workpoint ก็นำไปมอบ
ครับ
สามล้านเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ